อู๊ดเป็นต่อขอความช่วยเหลือพ่อหลังตัวซีดต้องการเลือดด่วนมาก ทำเอาทั้งคนนอกและในวงการบันเทิงเป็นห่วงและแห่ช่วยเหลือกันหนักมากเมื่ออู๊ดเป็นต่อได้ออกมาแจ้งว่าตอนนี้พ่อต้องการเลือดกรุ๊ปโอด่วนมากครับตัวซีดหมดแล้วที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นรบกวนฝากแชร์ด้วยนะครับทำเอาคนในวงการบันเทิงเป็นห่วงกันหนักมากจึงได้ออกมาช่วยกันแชร์ข้อความดังกล่าวออกไปพร้อมกันทั้งยังมีหนุ่มชาคริตแย้มนามเพื่อนร่วมวงการบันเทิงยังได้ออกมากระจายข่าวดังกล่าวอีกด้วยว่าพ่อพี่อู๊ดเป็นต่อกำลังป่วยหนักมากต้องการเลือดกรุ๊ปโอด่วนครับใครอยู่ขอนแก่นหรือพื้นที่ใกล้เคียงและสามารถช่วยเหลือได้รบกวนด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุครับงานนี้ผู้คนต่างมากแห่เข้ามาให้กำลังใจและยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกันมากมายอย่างไรก็ตามรอติดตามข่าวจากอู๊ดเป็นต่อกันต่อไป